รังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาหัตเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราเสเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาเรปุโตจะทากิเนกอนทานโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโลกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเทนทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตาสตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเต